สุดมากท่ายืดเส้นของแอนทองประสมทำคิม ญาญ่าถึงกับร้อง แท็กทีมกันออกกำลังกายแต่เช้าเลยล่ะค่ะสำหรับ3นางเอกสาว แอนทองประสมและน้องสาวทั้งสองอย่างคิมเบอร์ลี่และ yaya urassaya ซึ่งงานนี้นอกจากจะเห็นโมเมนต์ strong ของสาวๆแล้ว ยังมีช็อตที่ทำเอาแฟนๆอึ้ง แห่กันเข้ามาแซวกันยกใหญ่โดยล่าสุดสาวแอนพี่ใหญ่ก็ได้โพสต์ภาพออกกำลังกายกับน้องๆ คิมและญาญ่าลงในอินสตาแกรมแต่สิ่งที่พีคที่สุดก็คือท่ายืดเส้นของสาวแอนนี่แหละค่ะที่ยืดด้วยการยกขาขึ้นไปพาดที่ไหล่ของคิมด้านหลังมีญาญ่าคอยประคองและทำหน้าตกใจแบบสุดๆพร้อมกับเขียนแคปชั่นเอาไว้ว่าโทษนะคิมพี่หาที่ยืดไม่ได้จริงๆซึ่งสาวคิมเองก็ได้ออกมาคอมเมนต์ติดตลกว่าเมื่อเธอรู้สึกตึงเอาขาพาดบ่าฉันได้เลย งานนี้ก็ทำเอาคนที่มาเห็นภาพแต่ละคนพากันทั้งฮาทั้งตะลึงแห่กันเข้ามาคอมเมนต์กันเพียบแบบนี้เรียกว่าเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วจริงๆนะน้องคิมของพี่แอน และใครมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับคลิปนี้อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ